ภูมิใจไทยล่าสุดเห็นบอกว่ามีแถลงการออกมาแล้ว ภูมิใจไทย เจ็ดสิบ เสียงคุณผู้ชมคะที่หลายคนมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญ รวมข้างไหนข้างนั้นก็มีน้ำหนักมากขึ้นล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ครับ คือแถลงการของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะ เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook ของพรรคบอกว่าพรรคเนี่ยขอเรียนนะภูมิใจไทยไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายเข้าไปแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้พูดชัดๆเลยแล้วก็จุดยืนของภูมิใจไทยคือไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่จะแก้ไขกฎหมายมาตรานี้เพราะมันเป็นประเด็นที่เปราะบาง หัวหน้าพรรคคุณอนุทินชาญวีรกูลเคยพูดชัดเจนก่อนหน้านี้ละ จุดยืนเนี่ยมันเป็นหลักการสำคัญของพรรคไม่มีทางเปลี่ยนแปลงหรือต่อรองได้และก็จะไม่ลงมติสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองที่ประกาศนโยบายจะแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนการเรียกร้องข่มขู่หรือกดดันพรรคภูมิใจไทยให้ไปสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่เขาจะแก้กฎหมายที่มันเปราะบางเนี่ย คือไม่มีผลนะ
อืม
คือจะข่มขู่จะอะไรในโซเชียลอะไรก็ไม่มีผลที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ได้การจัดตั้งรัฐบาลที่มีนโยบายเรื่องการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยยังไงซะภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เรียกร้องเสียงข้างมากเรียกร้องฝ่ายที่รวมตัวจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยขอให้เคารพแล้วก็รับฟังเสียงข้างน้อยตามหลักประชาธิปไตยไม่ใช่กดดันหรือข่มขู่นี่นี่คือแถลงการชัดเจน
อืม
ครั้งล่าสุดของภูมิใจไทยนะฮะ
ถามว่าชัดไหมเท่าที่ดูก็ประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็กระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ก็เป็นไปในทิศทางคล้ายๆกันก็คือก้าวไกลก็บอกผมก็ไม่ได้ติดต่อคุณไปเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อแล้วสงสัยอย่างหนึ่งฝ้ายแล้วถ้าถ้าภูมิใจไทยบอกว่า ผมไม่เสนอนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองล่ะ
ตัดออกไปเลยเหรอคะเสียงที่หาไว้กับประชาชนค่ะ
อ่า
เสียงที่โหวตกันเข้ามาก็จะบอกว่าอ้าวคุณไม่รักษาสัญญานี่คุณบอกว่าคุณจะทำ
อ่าแต่ แต่จะได้เจ็ดสิบเสียงมานะ
แต่บวกเข้ามาก็จบเลยเหมือนกัน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเป็นเรื่องที่คือวันนี้ภูมิใจไทยก็เขาก็เงียบมานานนะตั้งแต่วันที่สิบสี่มามีกระแสข่าวบอกว่าดิวไม่ดิวเนี่ยก็เงียบมาโดยตลอดจนกระทั่งนี่คือจุดยืนล่าสุดก็แล้วกันเรายังไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะอ๋อแต่วันนี้คุณอนุทินพูดอะไรคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ครับ ใช่ฮะแล้วก็ไปทำบุญแล้วก็ส่องพระ
อ่า